สวัสดีครับพวกผมช่อง bccrazy กันแล้ว ตอนนี้มาอยู่กับเกม Phasmophobia ถามว่าทำไมจู่ๆมึงมาเล่น Phasmophobia เพราะว่าไม่มีอะไรเล่นครับ ตามนั้นคือจบ ก็วันนี้จะมาสอนเทคนิค อย่าเรียกว่าเทคนิค เรียกว่าคำแนะนำแล้วก็เป็นแนวทางแล้วก็ วิธีเขาเรียกว่าอะไรนะ วิธีหาผีเนาะวิธี ตัด choice นู่นนี่นั่น เพราะว่าคือก่อนที่ผมจะทำคลิปเนี่ย คือผมแบบลำบากมากกว่าจะไปหาเทคนิคอยู่ที่ประสบการณ์อะไรพวกนี้ด้วย ซึ่งมันก็มีแหละ มันเจอผมไปนั่งดูคลิปสรุปผีแบบ10 10 20 30 ตัวน่ะแล้วก็นั่งมาไล่ว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง ส่วนใหญ่แต่ว่าของฝรั่งเขามีนะ แต่ว่าบางคนไม่เก่งภาษาอังกฤษผมก็เลยอยากจะมา บอกแนวทางนะ ว่าอันนี้อาจจะเป็นตัวนี้นะ แต่ผมไม่ได้ฟันธงนะว่ามันคือตอนนั้นคือมันมีพี่คนหนึ่งที่ผมไปดูใน YouTube อะคือแบบเขาเก่งมากเลยนะเขาเดินเข้าไปปุ๊บผีล่าครั้งหนึ่งเขาออกเขารู้เลยซึ่งผมอะไม่ได้เก่งขนาดนั้น ผมได้แต่แบบตัด choice บอกว่าทำไมมันถึงเป็นตัวนี้ทำไมถึงไม่ใช่ตัวนี้ ผมจะบอกให้ฟังเพราะว่าในคลิปพี่เขาก็ไม่ได้บอกอะไรมากตอนที่ผมนั่งดูนะ ก็ผมจะมาสรุปให้ฟังในคลิปนี้แหละครับ ก็วันนี้อยู่กับฮารุด้วย จะมาช่วยเป็นลูกมือให้ วิธีก็คลิปนี้จะเป็นวิธีปั่นเวล เพิ่มเวล เพิ่มเงิน ในโหมด Custom 12.97 ก็เดี๋ยวจะให้ดู Custom ไปก่อนว่าตั้งค่าอะไรบ้างก็ Player ก็ประมาณนี้ครับ เริ่มที่ Sanity 0 แล้วก็กินยาเพิ่มแค่ 0 ยาไม่เพิ่มเลย แล้วก็ Sanity ลดเร็ว 200 แต่ว่าไอ้3อันเนี้ยไม่เกี่ยวหรอก เพราะว่า Sanity เรา0อยู่แล้ว ลดเร็วเพิ่มเร็วก็ไม่ต่างกันหรอก ปิดการวิ่งครับ เราจะวิ่งไม่ได้ในเกมนี้ก็ Player Speed 101เท่าเดิม ไม่มีไฟฉาย แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้ เปิดไว้ ส่วน Ghost ประมาณนี้ครับ เป็น ความเร็วผี101แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้คือการผีเดินทั่วไหม น่าจะใช่นะ ผมไม่แน่ใจ แล้วก็ การเปลี่ยนห้องผี แต่ว่าคือในโหมด Custom 12.97 เราไม่จะมาหาหลักฐาน เราจะไม่มีหลักฐาน เราจะดูแค่นิสัยผีอย่างเดียวเลย ก็ไอ้พวกนี้ก็ตามไปครับ ก็ปรับเลย หยุดวิดีโอใครไม่ทันก็หยุดวิดีโอดูก็ได้ ส่วน Contract จะเป็นประมาณนี้ ไม่มีเวลา setting นู่นนี่นั่นบ๊ะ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 โอเค ไป เรา apply แล้วก็เล่นด่านเป็น Camp Woodwind นะ ใครยังไม่ปลดล็อกไปปลดล็อกก่อนนะครับ ด่านขวาสุดนี่ตรงนี้ เพราะว่าด่านนี้มันง่าย อ่ะพอไหมครับ ส่วนเอาของไปเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะบอกว่า แถบบนนี่เลยครับ บนสุดเนี่ย ไม่ต้อง คือมันปกติมันจะให้อยู่แล้วนะใช่ไหมคนละอัน คนละอันอยู่แล้ว แถบบนสุด ก็ไม่เอาไปก็ได้ แต่ว่ามันบังคับเอาไปก็ไม่เป็นไร ส่วนแถบที่2เนี่ย ผมแนะนำเป็น ถ้าจะเกิดคนที่ยังปลดล็อกของไม่ครบนะครับ คืออันที่สำคัญเลยเนี่ยสำคัญจริงๆเนี่ยมี1คือเกลือ คือต้องมีที่จะเล่นโหมดนี้ได้1เกลือ2 smudge stick แค่นี้ก็พอครับ ถ้าเกิดจะเอาไปเล่นแบบตอบผีให้ถูกก็พอสองอย่างนี้ ส่วนอย่างอื่นก็แล้วแต่จะมีครับ แต่ว่าที่ผมจะเอาไปเนี่ย ก็คือไม้กางเขน2อัน เทียนเอาไป3อันเพื่อๆครับ หรือแต่ใครแบบงบน้อยก็เอาไปอันเดียวก็ได้ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดใครงบน้อยที่จริงอย่างละอันก็พอ แต่ว่าจะมีแค่ประมาณ2อย่างที่บังคับให้เอาไปมากกว่า1อันก็คือ crucifix กับ ไม้ไอ้ smudge stick เนาะ แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นอะไรนะ incense แล้วนะ ใช่ป่าวะ เปลี่ยนเป็นไหนวะ อ้าวไม่เห็นมี อ๋อ อินเนี่ย incense นั่นแหละ แต่ว่าผมจะเรียก smudge stick นะ เพราะว่าผมแต่ก่อนมันชื่อว่า smudge stick อ่ะช่างมาเถอะ smudge stick เนี่ยเอาไป เอามีเท่าไหร่เอาไปให้หมดเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันอันละ15ไม่แพงหรอก ไฟฉายก็ที่จริงไม่ต้องเอาไปก็ได้ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว อันกล้องติดหัวไม่ต้องเอาไป ไฟแช็กเอาไปสัก2อันเผื่อๆเอา motion sensor เนี่ยถามว่าผมเอาไปทำไม เอาไป1เลย คือทำ quest อย่างเดียว แค่นั้นแหละ parabolic microphone อันเนี้ยค่อนข้างสำคัญนะสำหรับผมมันสำคัญมาก คนอื่นอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องใช้แต่ผมใช้อยู่ คือเราจะเอาไปฟังทำ quest ด้วย1 2คือฟังเสียงเท้าผี คือผีบางตัวเนี่ยมันจะแบบเดินเร็วเดินช้าไม่เหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดเราเอา parabolic ฟังเนี่ย ถ้ามันอยู่ไกลๆปุ๊บมันเดินเร็ว แต่พอมันเข้ามาใกล้ปุ๊บมันเดินช้าลง อันเนี้ยเรารู้อาจจะรู้เลยอาจจะเป็นจินก็ได้ ผมก็เลยเอาไป ส่วนกล้องเอาไปตัวหนึ่งครับ เผื่อไปถ่ายรูปผี เกลือเอาไปอย่างน้อย2อัน เผื่อผีมันเปลี่ยนที่หรืออะไรหรือผีไม่เหยียบอะไรพวกนี้ เอาไปสัก2อัน ยาไม่ต้องเอาไปครับ ไม้ไม่ต้องเอาไป ขาตั้งกล้องไม่ต้องเอาไป ประมาณนี้ อันนี้คือของที่จะเอาไป ไป พร้อมไหมครับ คุณฮารุจัง เขาไม่พูดเขาเป็นใบ้ เขาเป็นใบ้ เขาเล่นเกมอะไรเขาก็ใบ้หมดแหละ เดี๋ยวผมจะบอก choice แต่ละ choice เลยว่าต้องตัดตัวอะไรบ้างถ้าผมไม่ตายนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าจะเป็นตัวอะไรบ้าง คลิปนี้ก็ประมาณ10นาทีแหละ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอดู ถ้าตอบถูกเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสัก2เกมก็ได้ ถ้ามันผิดผิดถูกไง คือผมบอกไปก่อนนะครับว่า อันเนี้ยไม่ได้ถูก 100% แต่ว่าเพิ่มโอกาสจากสมมติว่าคุณไม่รู้อะไรเลย เพิ่มเป็นสักอัดต่ำสุดเลยเนี่ย เพิ่มอย่างน้อย 40% แน่นอน แต่ว่ามากสุดก็ 100% รู้ไปเลย แต่ผมบอกเลยนะ ผมไม่ได้ถูก 100% นะ ผมประมาณ 80 อย่างน้อยตัด choice เนี่ย ผีเนี่ย มีทั้งหมด เนี่ย 21 ตัวใช่ไหม 3 7 3 6 7 8 8 24 ตัวเนี่ย อย่างน้อยอ่ะ ตัดเหลือประมาณ 4-5 choice เนี่ย ก็ยังเพิ่มโอกาสในการตอบถูกแหละ ผมเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น โอเค มาเริ่ม คือเริ่มแรกถ้าเราเริ่มมาเนี่ย เราวิ่งไม่ได้ถูกแล้ว แน่นอนเราวิ่งไม่ได้ ไปเปิดครับผม เราอย่าเพิ่งรีบเปิดประตูครับ เราโยนของข้ามไปก่อน ลืมบอกนะครับ ใครที่มองไม่เห็นก็ปรับตั้งค่าก็ได้นะ ไปตั้งค่าแล้วก็ไปที่วิดีโอครับ มันจะมี brightness อยู่ปรับให้เต็มไปเลย ผมก็ปรับเต็ม จะได้สว่างขึ้นมานิดนึง โอเค ไปเลย เฮ้ย เอาเกลือไปแล้วนี่หว่า เกลือไปอันเดียวก่อนก็ได้ครับ ส่วนเทียนเอาไปด้วย ขาดอะไรกันวะ เทียนสักอันละกัน โยนข้ามไปเลยครับ อย่าเพิ่งรีบเปิด เพราะเปิดเดี๋ยวผีมันล่า แล้วเราจะหนีไม่ทัน ผมแนะนำให้บนมือถือไฟแช็กกับ smudge stick ไว้เสมอครับ อันสองอันก็ได้ แต่ผมถือสองอันก่อน เอาชัวร์ เดี๋ยวซิว่าจะเจอผีตัวอะไร ล่าเร็ว ไหน เอ๊ะ เสียงเท้าเงียบ เดี๋ยวนะ ผมฟังเสียงอยู่ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันอยู่ไกลแล้วผมไม่ได้เอา parabolic มา ฟังเสียงเท้าว่ามันเร็วหรือช้า อันนี้ก็ดูไปก่อน แต่เมื่อกี้เหมือนจะเร็วนิดนึงนะ เร็วกว่าปกตินิดนึง เฮ้ย มาละ อันนี้คือปกติ เฮ้ย ผมไม่ได้ถือ smudge stick ด้วย
อุ้ยได้รูปแล้ว
อ๋อ อันนี้มัน ghost event นี่ ผมก็ว่าอย่างมันเดินช้าแปลกๆ อันเมื่อกี้ ghost event นะทุกคน ทำอะไรว่าลืม อ๋อ จุดเทียนเนาะ วางเกลือ เกลือเลยอ่ะ ตรวจสอบได้ตัวเดียวก็พอครับ ก็คือ Wraith ถ้าไม่เหยียบเกลือนั่นแหละคือ Wraith คุณตอบได้เลย ดับเทียนนะ เอ๊ะ ดับเทียนแล้วล่า เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมรู้ละ คือเดี๋ยว นี่ อ้าว เกือบตาย เดี๋ยวผมไป slow คลิปให้ดูได้ครับ นี่ คุณเห็นไหม คือมันจะมีควันออกจากปากผีครับ เนี่ย คุณเห็นควันออกจากปากผีใช่ไหม คือตอนนี้ผีเดินเร็วมาก คือถ้าควันออกจากปากผีอย่างเงี้ย คือฮันตู่ครับ จำไว้นะ ถ้าเกิดคุณไม่ อาจจะไม่เก่งที่ขนาดที่ต้องวิ่งหนีไปแล้วก็ดูไปเนี่ย คุณก็ ดูว่ามันวิ่งเร็วไหม เดี๋ยวผมบอกก่อนว่าผีเร็วเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง คือผีเร็วหนึ่งเลย Moroi เร็วมาก ทาเย่เร็ว ฮันตู่เร็ว Revenant เร็ว ไลจูเร็วถ้ามีของพวกอิเล็กทรอนิกส์ไว้อยู่ข้างๆ ซึ่งเราตัดออกได้เลย Demon ก็เร็วนะ แต่ว่า Demon จะล่านานมาก คือถ้าเกิดคุณไม่ได้มองควันนะ อย่างแรกคุณติ๊ก Deogen ออกก่อน ผมถามว่าทำไมต้องติ๊ก Deogen ออก เพราะว่าหนึ่ง Deogen เนี่ยเป็นตัวที่วิ่งไวมาก คือไวแบบเมื่อกี้เสียงเท้ามันตึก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 ใช่ไหมครับ แต่ Deogen นี่คือตึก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 เลย แต่ว่า Deogen อ่ะ มันจะช้าลงเมื่ออยู่ใกล้เรา พอใกล้ปุ๊บมันเดินช้ามากครับ คุณสามารถวิ่งเล่นกับมันได้เลย ถ้ามันอยู่ใกล้เรา หนึ่งแต่ Deogen สองคือดูเกลือครับ เกลือเหยียบตัด Wraith ออก 3คือ คุณจังหวะที่ผีมาเนี่ยคุณดูเสียงคุณต้องฟังเสียงเท้าผีจากที่ผมฟังเมื่อกี้คือมันเร็วนะแต่จังหวะที่ผมจุด smudge stick เนี่ยมันไม่ได้ช้าลง ถ้าเกิดเป็นผีที่เดินเร็วมากและจุด smudge stick ช้าลงนั่นคือ Revenant ครับซึ่งตานี้ไม่ใช่ Moroi เป็นผีที่วิ่งเร็วอันนี้เราอาจจะยังไม่รู้อาจจะต้อง test อีกสักหน่อยแต่ Moroi อ่ะเมื่อค่าสติเราน้อยผีจะวิ่งเร็วขึ้น แต่ว่าในโหมดนี้ค่าสติเราศูนย์นะคือผีมันต้องวิ่งเร็วแน่นอนอยู่แล้วซึ่งเราเก็บไว้ก่อน ไลจูเมื่อกี้เราวางเราไม่ได้วางสิ่งอะไรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ไว้เลยใช่ไหม อ๋อเราวางอยู่เป็นอะไรนะไอ parabolic ไอถามว่าอันนั้นนับไหมไออะไรนะmotion sensor คือไม่นับนะ motion sensor ถือว่าไม่เป็นของอิเล็กทรอนิกส์นะ ซึ่งไลจูเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ใกล้ของอิเล็กทรอนิกส์มันจะวิ่งเร็วแต่จังหวะเมื่อกี้คือมันเร็วตลอดมันไม่ได้แบบผ่านปุ๊บแล้ววิ่งเร็วแล้วช้าใหม่เมื่อกี้เร็วตลอดงั้นตัดไลจูออก ส่วน โอบาเกะเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจถ้าออกโอบาเกะมาผมไม่รู้เลยอันนี้ผมไม่รู้ผมพูดจริง ส่วนอองเรียวเนี่ยอองเรียวจะดับเทียนก่อนที่มันจะล่าซึ่งถ้ามันดับเทียนหมดปุ๊บมันเริ่มล่าทันที ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ อ่ะฮะก็ Mimic ผมตัดออกเลยแล้วกันเพราะอันนี้ผมก็ไม่รู้ Mimic นี่ยากมาก โยไค อันนี้เรายังไม่ได้ลอง test แต่ว่า โยไคเนี่ยจุดเด่นมันคือสมมติว่ามันอยู่ไกลใช่ไหมครับแล้วทุกคนกดปุ่ม B เนี่ย B ก็คือคุยกับผีใช่ไหมเนี่ยปุ่มเนี่ย แล้วมันไม่มามันแบบปกติถ้าเกิดผีปกติเนี่ยถ้ามันได้ยินเสียงคุณมันจะวิ่งมาหาคุณเลยแต่ถ้าเป็นโยไคเนี่ยมันจะไม่วิ่งมาหาจนกว่าจะใกล้จริง เพราะงั้นตัดยังตัดไม่ออกเพราะเอ้ยตัดไม่ออกเลยยังไม่ต้องตัดออกเพราะว่าเรายังไม่รู้แต่เอาตานี้ก่อนตานี้คือถ้าเกิดคุณสังเกตเห็นควันออกปากมันคือฮันตูแน่นอนครับฮันตูเวลา อากาศหนาวมันจะวิ่งเร็วมากเมื่อกี้อากาศเย็น ควันออกจากปากฮันตูมันเลยวิ่งเร็ว เราเอาแค่นี้ก่อนไปออกครับ เราได้
เทียนดำหมดเลยนะ
ถ่ายรูป ghost ไม่ติดนี่ <laughs> ช่างมัน
ติดนี่ไง
ไม่ติด ไม่ติดถ้าติดมันขึ้นว่า ghost แล้ว
แล้วนี่มันไม่ใช่โก้หรอ
ไม่ใช่เธอกดไปที่กด J ขึ้นมานะแล้วก็ไปที่ photo อ่ะ ถ้าเกิดเป็นผีอ่ะมันจะเขียนเลยว่า ghost แล้วจะขึ้นดาวบอกว่ากี่ดาวถ่ายรูปได้กี่ดาว ตามนั้นจบ แต่อันนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะถ้าเจอฮันตู่ก็ตามที่ผมบอกไป เราดูซิว่าใช่ไหมตอบฮันตู่ฮันตู่
ตอบไปเลยสรุป
มาดูว่าจะใช่ไหม
มันก็ผีอ่ะ
ฮันตู่ถูกต้อง ไปเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักตาสองตาเนี่ยได้แค่ตอบถูกแล้วทำ quest เดียวก็ได้นะครับ 3,200 ชิวๆ ผมปลดล็อกเกลือใหม่แต่ผมยังไม่อัพนะ ผมลืมบอกนะครับว่า smudge stick อ่ะไม่ควรใช้อันดับ2ใช้อันดับแรกเพราะว่า1เลย smudge stick อันดับที่2เนี่ยเวลากดใช้ปุ๊บผีจะ slow มากซึ่งเราจะไม่รู้ว่ามันความเร็วมันเท่าไหร่เพราะว่ามัน slow ทุกตัวไงแต่ถ้าเกิด เป็น Revenant มาเนี่ยเราจะไอ้นี้ได้ยากมาก